คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับช่องน้องมหานะวันนี้เนี่ยเรามาตามกับเกมมาจองเวร1กันเหมือนเคยทุกคนนะอัตราการแตกก็มากันเหมือนเคยนะครับผมก็ช่วงนี้เนี่ยมีหลายๆเกมที่เฮ้ยถือว่ากลับมา top form มีคนมาเล่นกันเยอะทุกนะก็อย่างเช่นเกมสาวถ้ำเนาะละ1ทุกนะเกมลัคกี้เนโกะอีก1เนาะที่ผมเห็นตอนนี้นะก็ถ้าใครที่อยากไปตามอัตราการแตกของเกมนี้เนี่ยเกมต่างๆพวกนี้เนี่ยหลายๆเกมเนี่ยแนะนำว่าเป็นตัวกลุ่มรัฐาพวกนะ work ที่สุดในการที่จะเข้าไปเล่นจะเข้าไปตามเนาะดีกว่าเรามาแบบพิมพ์หาว่าเกมนี้ช่วงนี้เนี่ยอะไรแตกดีนะมันไม่มีแน่นอนนะแต่ถ้าเราดูในตัวกลุ่มเนี่ยเราได้อ้างอิงจากทั้งคนเล่นจริงแล้วก็มีการแจ้งอัตราการแตกกันเข้ามาด้วยนะครับผมอยากเข้าเนี่ยผมฝากไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมไปกดกันเข้าได้ง่ายๆเลยด้วยนะไปเข้าเกมกันดีกว่า มาแล้วนะวันนี้อยากจะ challenge ตัวเองเหมือนกัน
看到你的牌了哦。
แต่ก็กลัวว่าคลิปมันจะจบไว ก็เดี๋ยวผมจะลองเล่น bet 10วัดใจกดไปเรื่อยๆช้าๆแล้วกันนะ ถ้าไม่ได้ combo เนี่ยเหลือไม่เยอะเดี๋ยวผมจะเล่นไล่ bet 1 bet 2 bet 3กันแบบปกติกันไปแล้วกันเนาะ
让我吃一个嘛。
เห็นคนในกลุ่มเขาเล่นกันแบบนี้แล้วแบบ แม่งวัดใจแล้วแม่งได้อะพอ combo ทีหนึ่งสวยอะทุกนะ ไม่รู้ว่าเราจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าเนี่ยหายไปแล้วทุกนะ40 บาท 50 บาทจัดไป โห60 บาท70 บาท80เลยหนุ่ม
东园一点。
เหุยเขียวปะเนี่ยหุยเขียวมาแล้ว120โอ้ย90มาแล้วนะ264 บาทแล้วเรียบร้อยวายลงตรงนี้อีก70 บาท334เข้าไปแล้วน่าจะหมด combo แล้วตรงนี้จบไปที่284 บาทโอ้โห รอด พอทุกคนไม่เสี่ยงละ ผมถอยเลย ผมได้ปุ๊บผมถอยเลยทุกคนนะเราไปปั่นแบบ bet อื่นน่าจะได้กำไรกันได้เยอะกว่านี้ละ
二条，
ก็ค่อยๆเล่นไปทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบมาเล่นเสี่ยงกันขนาดนี้นะถ้าใครที่ทุนอาจจะไม่ได้เยอะหรือว่าทุนอาจจะไม่ได้มีเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะครับผม อย่าไปเล่นกันแบบไอ้นี่มากเลย ทำ <coughs> ไมผมรู้สึกว่ามันกระตุกจังเลยทุกคน
二条，
กลัวแม่งจะเกิดปัญหาแบบดับค้างอีกทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้ผมน่าจะต้องไปเร็วนิดนึงทุกคนผมคิดไว้แล้วว่าเฉลี่ยมันเนี่ย
五条，
แม่งประมาณ10 นาทีแม่งเครื่องดับเว้ยงงเหมือนกัน คือมันอยู่นานไม่รู้เป็นอะไรทุกนะ โอ้โห เฮ้ย โมแม่งขึ้นไวมากเนาะจริงๆป่ะวันนี้ ดวงมาแล้วนะดวงมาดวงมา ไปดูนะเปิดเทอร์โบกันต่อ <coughs> จัดเทอร์โบกันไปก่อน ผมกลัวมันดับมากเลยว่ะตอนนี้เราเล่นไปแล้วแบบ แม่งมันจะไอ้นี่ว่ะทุกคน โอ้เอาสักกูไม่กล้าเล่นต่อเลยอะ กลัวมันดับแล้วนะเราเล่นไปแล้วแบบมันจะเสียดายไง ก็ต้องมาเริ่มเล่นใหม่อีกแล้วเริ่มเล่นใหม่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อย่างนี้หรือเปล่า คือผมเคยไปเล่นละมาก่อนหน้านี้ละรอบนึงนะทุน130นี่แหละเล่น bet 10นะ ไม่มีอย่างนี้ไม่มีฉากนี้ ไหลอย่างก็น้ำ <coughs> พอรอบต่อมารอบนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าผมกดไม่แตกจริงๆเนี่ยประมาณ7-8 รอบเนี่ยผมจะเริ่มไปเล่น bet 1 bet 2ละก็คือไล่ตั้งแต่ bet ต่ำๆมาเลยอะก็เหมือนเราได้เล่นทุนน้อยไปด้วยเลยรู้นะ แต่ว่าเฮ้ยแม่งดวงมาว่ะรอบนี้ฟุกได้เฉยเลย ก็เลยอ่ะไหลกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน <coughs> bet 10ไม่เอา bet 10เว้นก่อน เมื่อกี้มันเพิ่งจ่ายเรามารู้นะเราจะไปย้ำมันก็คงไม่รอดนะ ไป30 <coughs> auto 3ทรง30กันไป เงียบปะเนี่ยอย่าบอกนะว่าไม่มารู้นะ combo โอ้ตะกี้นี่คือจ่ายนะ รอบนี้เสือกไม่จ่ายเฉยเลยโดน ผมจุงว่ายังไง171มาอยู่ ไปกันได้เรื่อยๆ
8万
ยังไงจ้าคอมโบ โอ้โหเงียบเฉยเลยว่ะทุกนะไปกันต่อ จะไปเล่น bet อะไรดีผมว่าลองเล่นไปต่ำก่อน ไหลลง bet ต่ำก่อน auto 10แล้วก็เดี๋ยวไปอัด bet 10กันต่อทุกนะ400กว่า bet 10ยังไงก็ไหว
二条
ถ้าได้สัก combo หนึ่งสัก300-400ผมว่าก็โอเคแล้วนะถ้าเรากดไปแบบ ประมาณ100กว่าบาท
东园一点红
แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านี่คือปัญหานี่คือประเด็น วู้ มา ฟรีเกมฟรีใจ โอ้โห เดี๋ยวเปิดมา3หมุนก็เอาแล้วอะ เปิดมา3หมุนก็จะเอาเราแล้วไง <laughs> ไปต่อโดน
8万
<coughs>
4倍，2倍。
2 1อย่าบอกนะว่าจ่ายอย่างนี้จริงๆอ่ะ เออ โอ้ถ้าจ่ายอย่างนี้จริงๆนี่น่าเกลียดมากนะ สวย67 บาททุกคนนะเรียบร้อยน่าจะจบกันอย่างนี้แหละไม่น่าจะสวยละ น่าจะจ่ายสัก100ก็ยังดีแล้วนะไป2นะ ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าเป็นสะพานแห่งการเล่น bet 10ของเรา นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยๆไหล bet 10ไปแล้วกัน ไปขยงขยับขยับขยื่นขยื่นขยาย
东园一点红。
กดมันไม่ค่อยไปดีตอนเนี้ย ที่ผ่านมา5ทีก็ได้มา2 บาทแล้ว
二条，东园一点红。
โอ้ย โอ้ยตัวจ่ายไม่มา
东园一点红。
นี่มันเงียบจริงแล้วนะผมไม่ได้คิดไปเองนะเนี่ย
二条，
โอ้ยเอ้ย แม่งเล่นตั้งหลาย bet แม่งได้มาขึ้นมาแม่งจะมาเสียตรง bet 10 bet 10มันอุตส่าห์ช่วยเราเกิดเมื่อกี้มันจะทำเราดับแล้วนะตอนนี้เปิด auto bet 9แล้วกัน
五条，东园一点红。
โอ้ combo เฮอขนาดนี้แล้วนะโอ้โหหมดแน่กูตายซวยจบ โอ้มาปะเนี่ย100 กว่าบาทเอ้า จบโอ้ย เฮ้ย โอ้ยอย่าเล่นอย่างนี้อีกนะอย่าเล่นอย่างนี้นะอย่าแล้วนะไม่เอาแล้วนะโอ้โหใจแทบขาดทุกคนเมื่อกี้ เหลือเท่าไหร่วะนะ11 บาทแล้วเมื่อกี้ จาก500กว่าบาทเล่น bet 9กับ bet 10 2 bet แม่งลงแบบรัวๆ โอ้โหไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะไม่ขอเจอแบบเหมือนตะกี้ละแม่งน่ากลัวมาก อุ้ย1,200เอาแบบนี้แบบนี้เจอบ่อยๆได้แบบนี้เอาแบบนี้ซื้อ <laughs> ซื้อเลยทุกคน มา โอ้แม่ง ใจแบบแม่งชิบหายแน่เลยว่าหมดแน่เลยกูไม่รอดแน่
二条，
ถือว่าโอเคถือว่าโอเคแล้วนะมา อ่ะผม auto 30 รอบสุดท้ายแล้วกันนะจะชะตากรรมเป็นยังไงก็ ปล่อยไปตามนั้นแล้วกันเพราะยังไงตอนนี้ผมกำไรแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาเกมอื่นเล่นต่อแล้วดีกว่า
二条。
ใครอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาด้วยนะ ก็ตอนนี้เนี่ยดูทรงๆแล้วน่าจะหนีไปเล่นแมวกัน นะไม่ก็วันพรุ่งนี้ตรงนะเก็บทุนไว้ไปเล่นแมวเนาะแต่ผมว่าผมจะเล่นแมวสักประมาณ1,100นะทุกคน เยอะไปปะ ไม่เอาดีกว่าเอาสัก600 600 700แล้วกันไปเล่นเกมแมวนะครับผมนะก็ยังไงนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมเพื่อแบบเผื่อผมลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดกันเนาะตอนนี้เนี่ยน่าจะพลาดแล้วนะ โหแม่งลงต่ำกว่าโอ้โหเหลือ 1,900 โหน่าเกลียดมาก อารมณ์ไม่เป็นไรทุนวันนี้เราก็เอาเข้ามาน้อยนะนะแล้วก็ได้หนักพอสมควรนะใครที่ชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าอยากเข้าตัวกลุ่มกดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าตัวกลุ่มนี้เนี่ยมีอัตราการแตกของหลายเกมหลายค่ายหลายแบบเทคนิคหลายคนอยู่ในกลุ่มแน่นอนแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคนก็ใกล้จะเต็มกลุ่มกันเต็มที่แล้วก็นะเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะคนนะใครรีบเข้าได้รีบเข้าเหอะทุกคนนะบอกเลยว่า มันไม่ผิดหวังแน่นอนในการเข้าตัวกลุ่มนี้แล้วก็ไม่เสียเงินในการเข้าตัวกลุ่มด้วยนะครับผมที่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าไม่เสียแน่นอนทุกคนนะ แล้วก็ใครที่ฝากเข้ามาในสามารถเอาเครดิตไปเล่นได้เลยในเงื่อนไขของเขาเนาะลองไปสอบถามเขาดูก่อนก็ได้ทุกนะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม